สวัสดีครับ พี่น้องพ้อกันอีกเทื่อได้ครับ พ้อเฮียอัฐเที่ยวใดกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง ต้องพ้อรถต่ำแสนครับ เดี๋ยวมื้อนี้มีรถรุ่นใด จะมาให้พี่น้องได้เบิ่งกะโปรดติดตามกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel อ้าว ผู้ใดกำลังถ่าเตรียมไว้เลยครับ กับมือถือครับ เพราะว่ามาเร็วไปเร็วอีหลีครับพี่น้อง บอกเลยว่ารถต่ำแสนเป็นที่ต้องการของ FC ทุกๆคนครับ เบอร์โทรก็เขียนไว้ข้างล่างครับ เบอร์เดิม เบอร์เก่า แล้วก็เฮียอัฐรับเอง บ่มีสแตนด์อินเด้อพี่น้อง 0803294888 รถทุกคันนี่อัฐขาย ขายจริง บ่ได้สร้างคอนเทนต์ครับ รถทุกคันโอนให้พร้อม และก็ที่สำคัญ ต่อทะเบียนได้แน่นอน โอนได้แน่นอน เลขคัสซีตรงครับพี่น้อง จังใดก็ฝากไว้กับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel ครับ ก่อนอื่นกะที่เห็นอยู่นี่คือรถโดนใจครับ เฮียอัฐตรวจรถโดนใจ รถทุกคันเฮียอัฐผ่านการตรวจรถเรียบร้อยจากบริษัทตรวจรถชั้นนำของประเทศไทยครับ รถบ่มีน้ำท่วม บ่มีไฟไหม้ เข็มไมล์แท้ทุกคันครับ หากพี่น้องผู้ใดอยากได้รถสภาพดีๆ รถมือสองกะลองพิจารณาเบิ่งกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงครับ มีให้เลือกทั้งเจ็ดสาขาครับ ใกล้หม่องใดไปหม่องนั้นครับ มีกาฬสินธุ์สองหม่อง ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่นสองหม่อง แล้วก็อำเภอบ้านไผ่ครับ พี่น้อง FC ผู้ใดอยากได้รถสภาพดีๆ สภาพงามๆ ไมล์หน่อยๆครับ รถทุกคันผ่านการตรวจเรียบร้อย เพิ่งรับรางวัลมาเรียบร้อยครับพี่น้อง รับรางวัลรถนางฟ้า 5 ดาวครับ รถการันตีศูนย์ทุกคันครับของประเทศไทยครับพี่น้อง จังใดก็ฝากไว้ครับ คันแรกเลย คันแรก เอ้า บอกราคาก่อน บอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาๆครับ แค่ 19,000 บาทพี่น้อง 19,000 บาทได้โคอีหยังล่ะครับ รถโดเรมอน ใส่คำว่าโดเรมอน โคโรล่า ปีเท่าใดล่ะ ผู้ขายปี 35 ครับ รถปี 35 เกียร์ธรรมดา เบิ่งภายนอกบ่เท่าใด แต่ว่างามเด้ คันนี้ 19,000 ได้หยัง เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ รถ 19,000 บาท ทองได้แค่ 50 ตังค์เลยบ่อยู่นี่ 50 ตังค์ยังบ่ได้เลยครับ ทองอยู่นี่ 43,000 ยังบ่ได้ แต่ว่าได้รถเท่ๆไปใส่คันหนึ่งนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ อย่าไปเบิ่งลวดลายมันครับ อันนี้ลายธรรมชาติสร้างสรรค์ครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่ารถตามสภาพครับ รถธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ จังซี่กะผุมาแล้ว มันเก่าเนาะ ปีใดนี่พ่อใหญ่ ปี 38 ครับ รถคันนี้ปี 38 ปี 38 กะอายุตอนนี้กะ 29 ปี 29 ปีนี่ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ อย่าตกใจครับภายนอกครับ คันนี้ 19,000 แต่ว่าคันนี้เครื่องดีนะ บอกเลยว่าคันนี้เครื่องดี เครื่องดีแล้วก็ภายในสะอาดพี่น้องนี่เบิ่งภายในก่อน อยากให้เบิ่งภายในภายในได้โอ้โหเบิ่งครับเป็นเกียร์ธรรมดาเด้อพี่น้องรถปี 38 นี่ภายในสะอาดนะครับรถเป็นสวดเป็นทรงได้พี่น้องรถเป็นสวดเป็นทรงเลยครับนี่ ไฟตากะใหม่ๆเลยเพิ่นเปลี่ยนมาแล้วมั้งครับไฟตาเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ครับเครื่องรุ่นนี้ทนครับ เครื่องรุ่นนี้เครื่องหัวฉีดรุ่นแรกเป็นเครื่อง 2L รุ่นนี้โคตรทนเลยครับรุ่นนี้เครื่องเดียวกับโซลูน่าครับนี่ถือว่าโอเคเลยครับภายในเดิมๆครับนี่คานหน้ายังเดิมอยู่ครับเพียงแต่ว่ารอบนอกนี่ผุจักหน่อยครับ เป็นสนิมจักหน่อยแต่ว่าขี่ได้แล่นได้แน่นอนครับนี่ถือว่าทนแน่นอนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง สตาร์ทเครื่องครับนี่คันนี้บอกเลยว่า 19,000 บาทคุ้มแน่นอนกับภาวะเศรษฐกิจจังซี่นี่ โอ้โห เป็นจังใดครับ โอ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวเอาอีกจักเทื่อ นี่บอกเลยว่าเครื่องคันนี้ ถือว่าดีเลยล่ะอ่ะใส่คำว่ารถอายุ 29 ปี เครื่องยนต์ขนาดนี้ถือว่าดีอ่ะพอละ พอละสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูแล้วครับคันนี้กับรถปี 38 โตโยต้าเกียร์แมนนวลโคโรล่าปี 38 เด้อพี่น้องกะเริ่มสับสนตะวันนี่เบิง งามอยู่นะงามอยู่นะ 19,000 บาทพี่น้องคุ้มแน่นอนนะผู้ใดอยากได้กะลองเบิงลองพิจารณาเบิงครับเช็คให้เรียบร้อยเลขคัสซี่ตรงเลขเครื่องตรงครับพร้อมโอนโอนให้พร้อมพี่น้องโอนให้พร้อมผู้ใดสนใจกะลองเข้ามาเบิงครับบอกกระสันก็โทรเข้ามาได้กับรถคันนี้ 19,000 บาทมาคันต่อไปครับรถคันนี้ก็ Mighty-X คันที่แล้วขายไปแล้ว 49,000 แต่ว่าคันนี้ราคาบ่แพง คันนี้แค่ 39,000 บาทครับพี่น้องได้อีหยังเดี๋ยวพามาเบิ่งรอบๆคันรถทำมาหากินครับรถปีไหนนี่ ปี 39 ครับพี่น้องรถตาเต็มเรียบร้อยตายังบ่เต็มครับนี่ปี 39 Mighty-X ปี 39 แถมคอกให้พร้อมครับลูกค้าเอารถมาเทิร์นครับมีคอกพร้อมทำมาหากินครับพี่น้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนกับเงิน 39,000 ซื้อทองบาทหนึ่งบ่ได้ครับพี่น้องแต่ว่าได้รถไปทำมาหากินครับพี่น้องบ่ต้องเป็นเนเป็นซินบุบเล็กน้อยเด้อพี่น้องนี่ถือว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับอู้ทนครับถือว่า รถสมัยก่อนทนแน่นอนพร้อมใส่งานมี แม็กไลเนอร์ครับมีแม็กไลเนอร์รถโอ้โหอันนี้ก็ถือว่า เพิ่นไปจูบอย่างมากแล้วครับเป็นระบบ เห็นไฟตาเขาเอิ้นอย่างไร แตกครับแตกไฟถ่ายแตกนี่39,000เป็นล้อกระทะบรรทุกเรียบร้อยครับคันนี้เป็นกระ โอ้โห อันนี้คือ <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องเปิดจังไงเลยนี่ อู้ต้องเปิดข้างในครับระบบ safety เปิดได้แน่ อู้ระบบ safety สุดยอดครับ เปิดข้างนอกว่าได้เปิดได้แต่อู้เฮ็ดให้ในเด้ออู้เปิดข้างในพี่น้อง คือว่าระบบ safety ลูกค้าเก่าเพิ่นดูแลมาอย่างดีครับ เปิดข้างนอกว่าได้เด้อพี่น้อง เปิดได้ข้างในครับ นี่ เดี๋ยวเครื่องโอเคเลยนี่เบิ่งอู้เบาะกะตามกาลเวลาครับพี่น้องกับเงิน 39,000 บาท ถือว่าโอเคเลยนะเครื่องเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับกับรถ 39,000 บาท เป็นรถแคปพี่น้อง เป็นรถแคปโอ้ยกะโอเคนะเป็นส่วนเป็นทรงนะ มีบุบจักหน่อยครับ เงิน 39,000 บาท เดี๋ยวนี่โอ้โหเบิ่งของเครื่องครับของเครื่องยังใสอยู่เลยครับ เดี๋ยว อ้าวสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวสตาร์ทให้พี่น้องได้เบิ่งครับ Mighty-X เอาไปทำมาหากินเอาไปขี่ไปให้ไปหน้าได้ครับ รับรองทน นี่ ท่อออกเผา กะถือว่าเครื่องกะโอเคครับ เพราะว่าไม่ตีเครื่องทนเดี๋ยวโอเคละ เครื่องถือว่าโอเคเลยนะ โอเค เพราะว่า ไม่ตีนี่เครื่องทนอยู่แล้วพี่น้องลากะดูแลง่ายบำรุงรักษาง่ายพี่น้องบอกเลยว่า รถ Mighty-X คุ้มค่าแน่นอน สวดทรงได้ครับตะวันหนาบ่เดิมเด้อพี่น้องกะเป็นตามกาลเวลาครับกะเป็นรถโอ้โหน้ำมันเอียงนี่เพิ่นแถมมาให้บ่ เพิ่นแถมน้ำมันเครื่องมาให้นะบ่ โอ้จังใดกะฝากไว้ครับ โอ้กล้องน้ำมันเบรกครับอันนี้กล้องน้ำมันเบรกกะถือว่าไฟตาออกเนาะทะเบียนต่อให้เรียบร้อยพี่น้องอ่ะกับเงิน 39,000 บาท ผู้ใดมักกะจังซื้อบ่มักอย่าซื้อเบิ่งเป็นคอนเทนต์ครับกับรถถึกๆจังซี่อ่ะจัดไป Mighty-X ปี 39 ครับพร้อมเรียบร้อย ทะเบียนต่อให้เรียบร้อย มีทรงเล่งให้ครับ พี่น้องมีคอกพร้อมใส่งานครับแล่นได้ขับได้แน่นอนกับรถ Mighty-X 39,000 บาทอ้าวมาคันต่อไปคันนี้ก็คนเรียกร้องมาหลายครับรุ่นนี้เอิ้นว่ามังกรทองปี 39 ปี 39 ครับรถมังกรทองนี่กะ รูปร่างภายนอกกะบ่ปานใดครับนี่สีเพิ่นกะเอาแบบว่า บ่มีแลกเกอร์แล้วครับ ถือว่าสีบ่มีแลกเกอร์พี่น้องอ่ะมาเบิ่งรอบๆคัน มีล้อแม็กนะ เป็นล้อแม็กดีแม็กใส่มาให้พร้อมครับ ลูกค้ากะใส่มาเรียบร้อยครับนี่ เป็นสวดเป็นทรงครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน ที่สุดในประเทศไทยแหละครับ มี คันนี้ถือว่าสวยคันนี้ถือว่าสวยกับรถTFR เครื่อง95แรงครับคันนี้สมัยก่อนก็ถือว่าฮิตฮอตที่สุดแล้วครับนี่คันนี้ก็ถือว่าเป็นสวดเป็นทรงล่ะก็สะอาดครับ เจ้าของก็ถือว่าดูแลดีมากๆกับรถอายุ 29 ปีพี่น้อง ดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวเฮียอัฐก็เปิดของเครื่องเบื้องแต่ปลาภายนอกสีเพิ่นก็เริ่มเปรอะแล้วครับ เปิดเครื่องโอ้โหนี่ครับเพิ่นบ่ได้พ่นครับ เพิ่นทาสีเอาเลย <laughs> เพิ่นเอาทีสีบ้านมาทาครับพี่น้องจังสีเลยครับเดิมเดิมเดิมแน่นอนเพิ่นว่าเพิ่นเอาสี TOA มาทาเลยครับนี่เป็นไงครับหายากเด้เอาสี TOA มาทาสีรถ หาบ่ได้ครับพี่น้องโอ้ยบอกราคายัง ราคา 49,000 บาทพี่น้องบ่ได้แพงครับผู้ใดอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมัน 49,000 เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเบิ่งเป็นสวดเป็นส่งครับนี่โอ้โหเบิ่งเครื่องซะก่อน 49,000 พี่น้อง เครื่องใหม่เลยถือว่าดูแลรถดีอยากให้เห็นเลยว่าคันนี้ แต่เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคันนี้บ่แม่นพวงมาลัย power มีแอร์ให้เรียบร้อยครับกระจกมือหมุนพี่น้องเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับ <laughs> นี่โอ้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ราคาแค่ 49,000 บาท โอนให้พร้อมเน่ภาษีต่อให้เรียบร้อยผู้ใดอยากได้กะร่องเบิงเด้อพี่น้องกับรถปี 39 พี่น้องกับรถ อีซูซุมังกรทองเขาเอ่นว่ามังกรทองจำได้แล้วครับพี่น้องเป็นสวดเป็นทรงครับสีบ่ต้องไปเฮ็ดมันล่ะครับเอาไปใส่งานเลยครับพี่น้องกับภาวะที่ฝืดเครื่องยังสี่บ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเอารถไปใส่ไปให้ไปหน้าครับพี่น้องเอารถจังสี่ไปใส่ครับในราคาแค่ 49,000 บาทครับจบครบโอนให้พร้อมเรียบร้อยกับเฮียอัดนะครับนี่ผู้ใดมักกะลองเบิงบ่มักกะเบิงเป็นคอนเทนต์มาคันต่อไปครับคันนี้ก็เป็นรถตอนเดียวรถนิสสันปี 49 ครับพี่น้องเป็นเครื่อง YD เครื่อง 2,500 ซีซีครับราคาประหยัดประหยัดครับ 59,000 บาททันแทน 59,000 บาทพี่น้องพามาเบิ่งรอบๆกันครับนี่รถถือว่าโอเคเลยกับสภาพภายนอกครับนี่มีบุบเล็กน้อยครับแต่เดิมสีบางๆเลยครับบางรอบคันครับคันนี้แต่ว่าเพิ่นใส่งานมากกะประมาณนึงครับกับเงิน 59,000 ครับพี่น้องเอาไปขนของเก่าก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยครับเสริมแหนบพร้อมใส่งานพร้อมแลนครับกับรถปี 49 ในราคาแค่ 59,000 บาทพี่น้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเปิดฝากระโปรงนี่ครับหน้าเดิมนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าน็อตบ่ขยับ รถตอนเดียวคันนี้น็อตยังเดิมๆครับบ่ขยับเลย น็อตทุกชิ้นบ่ขยับถือว่าคันนี้เอิ้นว่ารถหน้าเดิมกับรถนิสสันตอนเดียว YD เครื่อง 2,500 ซีซีเครื่องแห้งเลยลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเป็นพวงมาลัย power มีแอร์เรียบร้อยทุกอย่างพร้อมใช้งานลูกค้าคันนี้เบิ่งกันชัดๆเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง โอ้นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน นี่อ้าว เสียงประมาณนี้ เครื่องไม้ดีจะเสียงประมาณนี้ถือว่าโอเคเลย ลูกค้าพอถือว่าโอเค แต่ว่ารูปทรงหน้าเดิมนะคันนี้บอกว่าหน้าเดิม แต่เสียอย่างเดียวครับ เพิ่นไปจูบเสาจูบใส่มาบ่รู้ครับกะธรรมดาครับ จูบสงสัยจะตำหมาหรือเปล่าบ่ทราบครับนี่ครับโอ้โห บ่ต้องไปเฮ็ดมันละครับเอาไว้ใช้งานครับเอาไว้ใช้งานสำหรับผู้ใดกำลังมองหารถตอนเดียวนะ ปีเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วครับใส่ปีเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วใส่ไปเลยครับนี่ เอาแบบเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องละ เปลี่ยน แลนอย่างเดียวครับ ถือว่าคุ้มแน่นอนกับรถนิสสันมันทนครับรถนิสสันบอกเลยว่า รถนิสสันนี่ทนที่สุดในจำนวนคัสซี่นะเรื่องคัสซี่บ่ต้องห่วงทนแน่นอนเครื่องก็ทนคัสซี่ก็แข็งครับพี่น้องอ่ะอยากได้ก็ลองเข้ามาเบิ่งครับกับราคาแค่ 59,000 บาทครับพี่น้องโอเค จัดไปเครื่องก็โอเคครับหน้าเดิมนะย้ำหน้าเดิม มาคันต่อไปครับ บอกเลยว่าฟอร์ดคันนี้งาม เดี๋ยวพามาเบิ่งรอบๆคันพี่น้องฟอร์ดคันนี้เป็นฟอร์ด Open Cab ปี 47 ครับพี่น้องคันนี้งาม ถือว่าลูกค้า เดิมบางทั้งคันเลยคันนี้ครับ บ่เคยเฮ็ดสีครับแล้วก็บ่เคยตำบ่เคยชน ถือว่าโอเคเลยครับ ดูแลรถดี รถปี 47 ครับ รถปี 47 เบิ่งภายในครับ เปิดอกเปิดได้ครับ เปิดได้มีครบทุกอย่างมีเครื่องเสียง เป็นพวงมาลัย power แต่ว่าเป็นมือหมุน แต่ว่าถือว่างาม หากผู้ใดอยากได้รถที่ บ่แพงราคาคุณภาพประมาณหนึงราคาของเครื่อง ถือว่าเดิมนี่รถเดิมเลยครับคันนี้ รถบ่เคยมีตำบ่เคยมีชนแล้วครับน็อตกะบ่เคยขยับครับ ถือว่าคันนี้ ผ่านเลยครับในเรื่อง ประมาณหนึ่งในเรื่องคุณภาพฮะรายงานมาแล้วถือว่า คุ้มแน่นอนครับกับรถสภาพนี้บอกราคาก่อนแค่ 69,000 บาทครับ คันนี้ถือว่าเดิมดี เดิมสะอาดและสวยอ่ะสตาร์ทเครื่องและเครื่องก็ดีครับนี่ นี่เครื่องดีครับ ถือว่าดูแลเครื่องดีมากๆคันนี้ครับพวงมาลัย power ครบทุกอย่างครับพี่น้องฮะผู้ใดอยากได้รถที่เอารถกระบะไปใช้งานราคาบ่สูงก็แนะนำอีกคันหนึ่งครับเพราะว่าดูแลดีครับจากสภาพภายนอกและกับภายในห้องเครื่องบ่เคยตำบ่เคยชน ถือว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ มี งบบ่หลายนะ ลูกค้าเอาคันนี้ไปใส่ครับ เครื่องก็โอเคเลย จังใดถ้าสนใจกับเบอร์เดิมเบอร์9ครับ 0803294888 ในราคาเบาๆ แค่ 69,000 บาทครับพี่น้องอ่ะฝากไว้น้ำครับกับ Ford Ranger Open Cab รถปี 47 เดิมจริงๆ สวยจริงๆครับนี่อ่ะฝากไว้เอามาคันต่อไปครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถเก๋งครับ เป็นคันสุดท้ายของมือนี้ทั้งหมด6คันครับ เป็นรถอัลเมร่าครับ รถอัลเมร่าปี 2556 ครับ 2556 รถปี 2013 พี่น้อง คันนี้เป็นตัว VL เฮียอัฐเคยลง 79,000 แต่มื้อนี้มาเปิดราคาใหม่ 69,000 บาทนะ 69,000 บาทนะ ได้อีหยังเบิ่งล้อแม็กซะก่อนครับ เป็นล้อแม็ก ลูกค้าเอามาเทิร์นครับคันนี้ ทุกคันน่ะลูกค้ามาเทิร์นนี่ เบิ่งงามแน่นอนครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเฮ็ดสีมาเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานคันนี้ครับ พร้อมใช้งานในราคา 69,000 เป็นตัวท็อปพร้อมพี่น้อง ปี 56 เป็นตัวท็อป เป็นปุ่มสตาร์ทครับ ท็อปที่สุด เป็นละแอร์ก็เป็นแอร์ปรับออโต้ครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังจังราคา 69,000 เดี๋ยวเฮียอัฐจะอธิบายให้ฟัง ภายนอกภายในสะอาดบ่ล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าผู้หญิงขับ ผู้หญิงขับครับ ดูแลดี เพิ่นไปซื้อรถมือสองมาครับ ล่ะมาเทิร์น เป็นหยังจัง 69,000 เพราะว่ารถตำมาครับพี่น้อง รถตำมาเด้อครับนี่ รถตำหน้ามา ตำเอาเปิดยังไงล่ะบัดนี้นี่ นี่ตำหน้ามาครับนี่ เดี๋ยวเฮียจะอธิบายให้ฟังครับ สำหรับผู้ใดอยากซื้อกะลองเบิ่งครับพี่น้อง รถตำมันเป็นรถอุบัติเหตุมานะครับนี่ แต่ว่าเขาเฮ็ดมาเรียบร้อย เครื่องกะถือว่าโอเค แต่ว่ากับบ่ดีซะที่ดีบ่เครื่อง
ดีครับดี
โอ้ดีเลยว่ะ เครื่องดี เอาสร้างเครื่องดีเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องอีกเบิ่งเนี่ย
ดีฮอดสี
เนี่ยราคาเท่าไหร่นะ 79,000 นะ โอ้ ผิด ผิด ผิดครับ ผิด ราคา 79,000 บาทพี่น้อง 79,000 บาท โทษ โทษหลายๆเด้อพี่น้อง 79,000 บาทครับ นี่เครื่องดี นี่ เครื่องผู้หญิงใส่ถือว่าดี เครื่องดีเลยล่ะ แต่ว่ารถตำมาครับ รถเกิดอุบัติเหตุมา เครื่องดีใส่ได้ นี่ เอาเร่งเร่ง ช่างบอกว่าตำกะบ่แฮง นี่ นี่ โอ้ย เครื่องฟิต เครื่องดี ถือว่าเครื่องดี ลองขับไป ช่างลองแล้ว บอกว่าโอเคเลย โอเคเลยครับ กับตัว VL โทษนะครับ บ่แม่นราคา 79,000 บาทครับ เครื่องโอเคเลยครับ นี่เครื่องดี หาผู้ใดมักกะจังซื้อ เป็นรถนี่ คานหน้าเฮ็ดมาเรียบร้อยครับ นี่น็อตเฮ็ดมาครับ พ่นมาใหม่ ถอดมาครับ ถอดมา แต่ว่าบ่ได้ชนถึงห้องเครื่องครับ นี่ห้องเครื่อง ห้องเครื่องยังเดิมอยู่ครับ ห้องเครื่องยังเดิม แต่ว่าคานหน้าเฮ็ดมาใหม่ครับ นี่ การพ่นสีคานหน้ามาใหม่ครับ นี่ นี่ อันนี้พ่นมา พ่นมา พ่นมา ถอดฝากระโปรงครับ แต่ว่าข้างหลังเดิมหมด มีแต่ชนหน้ามาครับ น่าจะชนแล้วเปลี่ยนกระจังหน้ามาทั้งหมด นี่ ราคาเหลือแค่ 79,000 บาทครับ ราคา 79,000 บาท จังใดกะมักกะจังซื้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักรถอัลเมร่าตัวท็อป VL รถอัลเมร่าตัวท็อป VL รถปี 56 ครับพี่น้อง จังสี่กะถือว่าขับได้แล่นได้ เพียงแต่ว่าสภาพ จะมีเกิดอุบัติเหตุมา หารถรุ่นนี้สวยๆ เลยนะพี่น้อง บ่เคยเกิดอุบัติเหตุ สภาพนี้เครื่องดี แล้วกะสวยจังซี่ครับ บ่ได้เก็บงานอิหยังเลย ต้องมี 200,000 ครับ บอกเลยว่าต้องมี 200,000 ขึ้น เช็คราคาได้ครับ เช็คราคาได้ แต่ว่ากับเฮียอัฐขายความจริงครับ ราคาต้องตรงตามสภาพรถทุกคัน ลูกค้าสบายใจได้ คันนี้กะเหลือแค่ 79,000 บาท มักคันใดกะลองพิจารณาเบิ่งกับเฮียอัฐเด้อ เบอร์ติดตามกับเบอร์เก่าครับ 0803294888 ครับพี่น้อง หามักกะโทรเข้ามาได้ หรือว่าเข้ามาชมรถได้อยู่กาฬสินธุ์ง่วนเชียง สำนักงานใหญ่เด้อพี่น้อง กาฬสินธุ์ง่วนเชียง สำนักงานใหญ่อยู่กาฬสินธุ์ หาอยากได้กะลองเข้ามาเบิ่งรถ มีรีวิวมาทั้งหมดกะหกคันมื้อนี้ รถที่รีวิวก่อนหน้านี้ขายหมดแล้วเด้อ ย้ำทุกเทื่อพี่น้อง ขายล็อตใดหมดเฮียอัฐจะขึ้นล็อตใหม่ทุกเทื่อครับ กับรถ 19,000 คันแรก 19,000 39,000 49,000 59,000 69,000 แล้วก็ 79,000 ครับ นี่ไล่กันมาเลยเด้อพี่น้อง 19,000 บาท 39,000 บาท 49,000 บาท 59,000 บาท 69,000 บาท และ 79,000 บาท พี่น้องมักคันใดกะทักเข้ามาได้กับกาฬสินธุ์ง่วนเชียง จังใดก็ฝากไว้ครับ หากผู้ใดอยากได้รถใหม่หน่อยๆ รถปีใหม่ๆ กะมีขายคือกันกับโปรโมชั่น ประวัติดีออกรถแค่ 1,000 บาท พี่น้องก็ฝากไว้ครับ จังใดกะหามักกะโทรด่วน หาบ่มักกะเบิ่งเป็นคอนเทนต์เด้อครับ หามีรถคันใดถืกๆ งามๆ กะต้องพ้อเฮียอัฐต่ำแสนแน่นอนกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง มื้อนี้กะจากลาไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ